โอเคค่ะอ่าโอเคนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะอ่าพี่โมจะสรุปความหน่อยเรื่อง a an กับ some นะคะ เราทำไปแล้ว แต่ว่าพี่โมจะให้ทำแบบฝึกเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ คราวนี้ตรงนี้ต้องจดนะลูกเยอะหน่อย แต่ว่าจดหน่อยนะคะ a แปลว่ามีหนึ่ง an ก็แปลว่ามีหนึ่งนะคะ a กับ an จะใช้นำหน้านามที่นับได้นะ เพราะมันมีหนึ่งเราก็ต้องนับมันได้ แล้วต้องเป็นรูปเอกพจน์ an ก็เหมือนกันค่ะ นามที่มีหนึ่งนะคะ แต่ว่า an เนี่ยจะนำจะใช้คำนามที่ขึ้นต้นด้วย a e i o u อันนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่พี่โมอยากให้ลูกจดเพิ่มเท่านั้นเองนะคะ โอเค อันนี้เรารู้อยู่แล้ว ส่วน some เนี่ยแปลว่ามีนิดหน่อย เราเรียนไปแล้วนะ ใช้นำหน้าคำนามนับได้พหูพจน์ คือถ้าคำนามนับได้ เช่น I have some friends อย่างเงี้ยค่ะ I have some friends friend เป็นนามนับได้ก็ต้องเติม s แปลว่ามีเพื่อนนิดหน่อย แต่ถ้านำหน้าคำนามนับไม่ได้ ก็ต้องเป็นเอกพจน์ I have some juice แปลว่าฉันมีน้ำผลไม้นิดหน่อยจะเติม s ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันเป็นนามนับไม่ได้ ก็เลยจะเป็นรูปเอกพจน์เท่านั้นนะคะอ่ะ คราวนี้พี่โมแล้วลูกจะเติมคำว่า I have a juice ได้ไหมล่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว J คำนี้เป็นนามนับไม่ได้ ถ้านามนับไม่ได้เราจะใส่ a กับ an ได้ไหมคะ ที่แปลว่ามีหนึ่ง ไม่ได้ค่ะ นามนับไม่ได้ก็ใส่ a กับ an นำหน้าไม่ได้ โอเคไหม I have some friends พี่โมลูกจะใส่ a แทน some ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า friend เติม s ก็จะใส่ a ไม่ได้ เว้นเสียแต่ว่าไม่มี s ตรงนี้ก็จะเป็น I have a friend อย่างเงี้ยจะใช้ได้ โอเคไหมคะ ตอนพูดตรงนี้น่าจะเข้าใจด้วยโดยหลักการ แต่พอทำแบบฝึกหัดสิ จะทำให้เราเกิดปัญหาสักหน่อยนึง มาดูนะคะ อ่ะ ดูตรงนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง there is พี่โมจะซูมชัดๆนะคะ วันนี้ไม่เห็นหน้ากันนะ เห็นแต่มือนิ้ว There is apple ถ้าลูกเห็นแค่ apple อ่า there is an apple จบแล้ว ยังไม่ได้ อ่านให้จบค่ะ There is apple juice in the fridge แปลว่า apple juice แปลว่าน้ำแอปเปิลในตู้เย็น apple juice นะคะ ไม่ใช่ apple juice ไม่เอานะ apple juice นะคะ There is ตรงนี้ใช้ an ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าคำนามก็คือ apple juice นี่คือคำนามแปลว่าน้ำผลไม้ ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็น I there is some apple juice in the fridge แปลว่ามีน้ำแอปเปิลนิดหน่อยในตู้เย็น โอเคนะคะ นี่คือหนึ่งข้อค่ะ อ่ะ มาดูข้อสองค่ะ There is rabbit in the garden มี there is there are แปลว่ามีนะคะ มีกระต่ายในสวน ดูคำนามค่ะ คือ rabbit อันนี้เขาให้เลือกเติม a an some ใช่ไหมคะ จะเติม some ไม่ได้ ถูกไหม เพราะไม่มี s ดังนั้นจะเลือก a หรือ an คิดเอาเองนะคะ เลือก a หรือ an คิดเอาเองแล้วแปลความให้ด้วย โอเคไหม ข้อสามค่ะ There are grapes on the plate. Plate แปลว่าจาน Grapes แปลว่าองุ่น เพราะเขาเติม s แสดงว่าเป็นนามนับได้ไหมลูก ถ้าเติม s ได้แสดงว่าเป็นนามนับได้ นามนับได้ตัวนี้ใส่ a กับ an มีมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมเติม s ใส่ a กับ an ไม่ได้อยู่แล้ว ก็ต้องเลือกใช้คำว่า some. There are some grapes on the plate แปลว่ามีองุ่นนิดหน่อยอยู่ในจานนะคะ อันแบบฝึกอันนี้จะให้เลือกใช้ระหว่าง a an กับ some อ้าวข้อสุดท้ายที่จะช่วยนะ tea แปลว่าน้ำชา teapot teapot แปลว่า อ่าเขาเรียกอะไร teapot กา กาน้ำชาค่ะ เหยือกกาน้ำชา อ่ะ โอเค กาน้ำชาเขาเรียกอะไรนะ กาน้ำชา ถูกไหมพี่โมเรียกถูกไหม There is tea in the teapot นะคะ There is tea เป็นนามนับได้ไหม นามนับไม่ได้ ดังนั้นใส่ a กับ an ได้ไหม ไม่ได้นะคะ There is some tea in the teapot แปลว่ามีน้ำชานิดหน่อยอยู่ในกาน้ำชา โอเคนะคะ ข้อ ห้า จะอ่านแต่คำนามให้นะคะ mango โอเคนะ ถ้าใครไม่รู้จริงๆ ถาม Google ค่ะ bread bread ใครไม่รู้จริงๆ search จาก Google นะคะ หรือเปิด dictionary ข้อ เจ็ด ค่ะ sandwiches sandwiches เติม es ด้วยเห็นไหม shelf shelf อันนี้ไม่บอกนะ พี่โมต้องการให้ลูกค้นหาเอา sandwiches กับ shelf แปลว่าอะไรนะคะ sugar แล้วก็ bottle ถ้าใครไม่ทราบค้นคว้าเอาเองนะ เราจะได้หัดค้นคว้าบ้างนะคะ ถ้าพี่โมบอกบทเนี่ยง่ายไป โอเคไหม อย่าลืมเติม a an หรือ some a an หรือ some แล้วก็ทำคำแปลมาให้พี่โมด้วยนะคะ เขียนสวยๆ โอเคไหม เกือบเสร็จแล้วการบ้านวันนี้ ไม่ใช่การบ้านวันนี้สิงานวันนี้ อ่ะ some และ any มีความเหมือนและต่างกันอย่างไร พี่โมสอนไปแล้วอ่ะนะคะ นี่พี่โมจะให้ลูกเขียนตาม แต่เดี๋ยวลูกค่อยไปดูในไฟล์ พี ดี เอฟ ที่พี่โมส่งไปให้นะคะ some กับ any พี่โมพูดให้ฟังนะ แต่ว่าลูกต้องไปเขียนเอาเอง some กับ any แปลว่ามีนิดหน่อย สองตัวนี้มีความหมายเหมือนกันค่ะ แปลว่ามีนิดหน่อย มีไม่เยอะ มีมากกว่าหนึ่ง ก็เรียกว่ามีนิดหน่อยนะคะ ใช้ต่างกันอย่างไร สิ่งที่ใช้ต่างกันก็คือ some ใช้ในประโยค อ่า คิดนะ any ใช้ในประโยค โอเคไหมคะ นี่คือความเหมือนกับความต่างนะคะ some กับ any นะคะ อธิบายความไหมพี่โม ลูกรู้มากแค่ไหน หรือเปิดไปทบทวนรู้มากแค่ไหนเขียนอธิบายกลับมาให้พี่โมนะคะ โอเคนะคะอ่ะดังนั้นงานของวันนี้มีแค่นี้นะคะ ตอนทำตั้งสมาธิให้ดีเขียนให้เรียบร้อย ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ